กับโดโด้ก็โดนเตะเลยดิ
ทำตลอด
ไม่เป็นไร
ไม่
ไปนะหนึ่งสอง ว่าทำไม ใครไมเคิลแจ็คสันเมื่อกี้
คือดุงทุ่งคือดุงทุ่ง
โต
พี่เป็นโลเดียวที่ต้องตายก่อนถึงจะได้ใช้ความเป็นเสื้อผ้าอะไรอ่ะ เป็นหมอนหรือเป็นเสื้อผ้า
นี่นี่พี่ดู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 นี่พี่ดูนี่
อะไร
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โดนโจมตีตรงฝั่งขวา
ไอ้เต้เป็นพี่
ไม่แต่พี่เอกเจอศพไม่ใช่หรอแต่แก
ผมแคนาเดียน
พี่บอกน้องพีไปแล้วว่า
เดี๋ยวผมเป็น sheriff แล้วมาโหวตผมทำไม
ไอ้เต้มันหลอนมันแพทอะฆ่าพี่อัดหน้าไอ้เต้เลยเต้มัน
อ๋อเลี้ยงเหรอ
ใช่พี่บอกนะ
Fuck me! Fuck!
มีปืนกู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 มีปืน ปืน
ฮะ
Wait, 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 wait! What the fuck happened? What happened? What happened?
ไปเลยงั้น
รับทราบ
งั้น
ไม่เอาดีกว่ากลัว
ฮะ
เอ้าเอฟ
เจมกับพี่กิฟต์อยู่ดีก็บลึบตายคู่อ่ะคือผมงงเกิดอะไรขึ้นวะเหมือนเขายิงกันเองวะอันนี้คือโหวตใครอ่ะ พี่กิฟต์น่าจะมีมิก
ผมบอกเลยว่าพี่กายจะจัดไม่ใช่
ผมอยู่สองคนพี่กายยังจะมาโยนใส่ผมอีก
จริง
ไม่จริงนะผม
ไก
เอฟช่วยผมด้วยพี่
เราอยู่ตรงนี้มีน้องพี่อยู่ด้วยเราอยู่ด้วยกัน
คือกล้าเป็นคนพูดขึ้นมาว่าทำไมพี่บวกมีเหรียญบนหัวแล้วก็ฆ่าทิ้งเลยพี่บวกยังไม่ทันตอบเลย
พี่กายอันตรายผมบอกเลยว่า
อย่าเลย
อย่าเลย
อายไปด้วย
Bye, have a great time.
ผมคือแคนาเดียนผมบอกไว้ตรงนี้เลย
พี่เสมเห็น
ไหนเห็นไปด้วยหรือเปล่าก้าไม่ใช่แคนาเดียนก้าเป็นคนที่
พี่กายตามไปพี่กายจะยิงผมแล้ว
ตอนนี้ผมสงสัยอยู่สองคนครับ
พี่กายจะยิงผมแล้ว
ตอนนี้ผมสงสัยอยู่สองคนครับ สงสัยกายกับแทนเอ็กครับ
อย่างนี้ไม่ได้
แทน
มึงสงสัยกูได้ไงไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็นคนโดดท่อ
ทำไมน้องพีไม่พูดเลยน้องพี report ศพ
เอากายก่อนกายก่อนกายก่อน
ทำไม
โอ้ my god เหลือจะเชื่อยานลำนี้เอาผม
บัวลอยจะเพื่อนยาก
ไม่โคตรดี
ไปฆ่าน้องพี่เยอะ
ใช่ว่าพี่ไปมันหมดแล้วเมื่อกี้หมดเฟส
ไม่ได้ใบ
ช่วยอะไรช่วยไม่ได้
อุ้ยเฮ้ยผมเป็น sheriff
พี่เอฟฆ่าน้องพี่
เนี่ยน้องพี่
ชัดเลย
เอ็กล่าสุด
ไม่ใช่พี่แทนเอ็กฆ่า
อันนี้ผมเห็นด้วย
F จริงอันนี้ F นะถ้าเป็น F อ่ะ
ใช่ใช่ไม่ใช่ผมพี่ผมเอาจริงเลยนะผม
ผมเห็นเป็นแทนแบบท่อนะ
อันนี้ผมเฉลยได้นะผมเป็น sheriff พี่จริง
พี่แดนอ่ะ
เสียตาย
เลยว่ะ
เอออ่ะพี่แทนเอ็กไม่พูดเลย
เนี่ยก็เลยต้องโหวต F ไง
ไปโดนซะ
โหวต F
โหวตพี่แทนเอ็กแต่พี่แทนเอ็กเป็นพี่แทนเอ็กไม่เถียงเลย
แล้วเอฟกับน้องแพทยืนอยู่นั้นคืออะไร
เอาจริงก็ผมเป็น sheriff พี่ ผมเป็น sheriff พี่เบสผมเป็น sheriff เหลือพี่แทนเอ็กเนี่ยเราโหวตพี่แทนเอ็กเราจบเลยนะ
เห็นแทนเดินกับเสมนะแล้วก็
โหวตเลยเอ้าพี่เสมก็ตายเหรอ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
พี่เหรอ
พี่โหวตผม
What the fuck ได้ไงวะไม่เนียนเลยเนี่ยผมเป็น sheriff จริงๆพี่เอก
โอเคนะพี่เอฟพี่ช่วยเอฟไว้ทั้งนั้นอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกโดนท่อไปด้วยได้เหรอไม่เป็นไอ้เชี่ยมันเซ็นเซอร์มุดไม่ได้พี่ลี่พี่เอกโดนท่อพี่ลี่
F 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 เราเพื่อนกันเราเพื่อนกัน
ใช่ใช่ไม่ได้ฆ่าคือแพตตี้ใส่ความผมไอ้นี่เห็นป่ะพี่เอ้า
ไม่เห็นไหนอ่ะ
ไม่เห็นเหรอ
เป็นผ่านธรรมดาแต่กูอยากมีบทนะได้ปะ
เดี๋ยวผมให้บทเอางี้เดี๋ยวผมให้บทพี่นะคือเดี๋ยวพี่ฟ้องแล้วว่าผมฆ่าน้องแพทนะโอเคป่ะพี่
โอเค
ได้เดี๋ยวผม report
เองเป็น sheriff
อันนี้พี่เบสเป็นอะไรอ่ะ
งงว่ากูรอดมาถึงตอนนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวแล้วพี่เป็นอะไรทำไม
เบสตั้งสติเว้ยคือกูจะใส่ข้อมูลไปนะ
คุยกับพี่ลี่ก่อนตอนนี้คือ
เอฟไปพี่ลี่
ผมไม่
คุณไม่ได้
ผมไม่ได้ผม report ศพน้องแพทเนี่ยพี่
เอฟเป็น 100%
ผมว่าพี่เบสเป็นอะไร
พี่เบส
เป็นอะไรกูไม่ได้เป็นอะไรเลยมึงเป็นอะไรล่ะ
ไม่ได้เป็น
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เอฟไปใคร
กูปวดหัวอย่างนี้โอ้
ปักมือ
ฆ่าพี่ลี่เพื่อรับโบนัส
งั้นตัดไอ้นี่ก่อนตัดพี่บวงตัดพี่เกฟตัดน้องแพทตัดพี่โปเต้ตัดน้องพีตัดพี่เอกตัดพี่เสมตัด
พี่เสม
พี่เอฟตัดน้องกล้าและน้องพี่ยู
ครบแล้วแหละไม่ครบแล้ว
เราไม่ตัดเลยตัด
พี่
ตัดขวากับ
Skip
ใช่
เฮ้ยก่อนจบผมบอกก่อนแล้วกันนะผมเป็น Canadian ถ้า
เฮ้ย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 พี่บวงโดนไง
เฮ้ยไม่มีหรอกแอนโทนีแต่ไม่มีหรอกมาเด็ได้จริงๆเดี๋ยวโถ่
No. Mistake of nature.
พี่ว่าพี่ยูหลอนปะ
ทำไมอ่ะ
พี่คิดว่าไง
พี่เอฟน่าสงสัยมาก
โอ้โห
นี่ไงโห ไอพี่มันตกท่อ
โอเคกูดึงมือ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 
โอเค
กดเล่นแบบนี้ไม่สมควรนะครับโหวตออกเลย
เดี๋ยวนะนี่อันนี้กดมามีเลยอ่ะพี่
พี่เชื่อทุกคน อันนี้เต้นให้ดูเลยแพทโอเคไหม
ตอนนี้เลยเต้นตอนนี้เลย
ถ้ารอดเดี๋ยวเต้นเลยรอดรอดนะขอรอดนะข้ามกดข้ามกดข้าม
ข้ามครับ
ข้าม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 ไปข้ามไปข้ามไปข้ามไป
ขอล็อก
ลุ้นเอาพี่กิฟต์
เฮ้ย
เอาล่ะ
รอดอยู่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 โอ้โหชิวเลยอย่างนี้
โปเต้
Whoa, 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 whoa.
พี่เสมไอ้กายแปลงร่างเป็นผมมันกำลังฆ่าพี่เคซิกผมตบตุ่มกัน
ตบตุ่มเลย
ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังแบบว่าเมื่อกี้พี่เคซิกอยู่ไหนนะพี่เคซิกอยู่กับผมใช่ป่ะ
อยู่ในคุก
ฮะ
อ้าวไม่ปลอมเหรอ
เอ้าแล้วกายแปลงร่างเป็นผมแล้วพี่เคซิกคุยกับกายเอ้าคือ ผมงง
เอ๊ะเป็น mimic เหรอ
ไม่ผมเอาจริงผมประกาศเลยผมเป็นช่างกลแล้วผมมุดท่อดูไปดูมาแล้วผมเห็นกายเป็นแปลงคุยกับพี่เคซิกแต่ในร่างผม
พี่อยู่ซ้ายล่างอยู่เลยเดี๋ยว
ครับ
อยู่ตรงนั้นบ้าง เอกโดนใบ
หยิบปืนเลยปะล่ะ พี่แทนผมว่าอีกคนหนึ่งคือพี่เคซิกแน่นอนเพราะว่าพี่เคซิกเดินกับกายแล้วกายแปลงร่างเป็นผม
Okay.
แต่ว่าพี่ไม่ได้เป็น1,000,000%พี่สามารถสื่อวิญญาณได้ดูนี่นะ ตายหกศพ เป็นไง
เอฟทำไมไม่บอก
เย้โดโด
เจพี่เอฟอย่างเอาอ่ะเกมเนี้ย
ไอ้ก้าเป็นไรวะไอ้ก้าเป็นนกพิราบ
เกม3อ่ะ
พี่ยิงโบทำไมเนี่ยก็กูบอกผู้ร้ายมันชอบเข้ามาในนี้